สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแบนในเสาร์มื้อวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดค่ะ จากบ่าวนิคมฝันแม่นนะคะงวดที่ผ่านมานะคะบ่าวนิคมฝันแม่นเล่าได้ให้ตัวเลขหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ตัดเลนก็สิเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้บ่าวนิคมได้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลข นิมิตค่ะ นิมิตได้ตัวเดียวเห็นเป็นตัวงามงามว่าซั่นพี่น้องคะตัวเลขของบ่าวนิคมฝันแม่น ในคลิปนี้สิมีตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ามาต่องวดคือเก่ามื้อนี้
<laughs> ครับครับ ครับฝันเมื่อคืนนี่ครับ
จ้า โอ้ค่ะ
มันเป็นเด็กนิมิตดอกมันฝันดอก
โอ้มันเป็นนิมิตค่ะ
ครับนี่นิมิตส่วนมากเด็กนิมิตมันมารู้
ค่ะ
เออเพิ่งให้แปดสามเมื่อคืนนี่นะ
เพิ่นให้แปดสามเพิ่นมาว่าแปดสามเลยบ่คะ
ว่าบ่บ่ได้ว่าดอกเพิ่นเดียวเห็นเป็นโตเลย
โอ้
มันสิเห็นเป็นโตไปเลย
จ้า
คือเมื่อกี้นี่แหละ
ค่ะ
สิแปดสามตัวเดียวครับ
เห็นอันนี้เห็นเป็นตัวเลขเลยว่าซั่นเถาะ
เห็นเห็นเป็นตัวเลขเลย
จ้า
เพิ่นยังสิมาอีกวันที่บ่เกินวันที่สิบหรอกเพิ่นสิยังสิมาอีกอยู่
อืม
อันนี้เพิ่นให้มาก่อนนะ
จ้า
มีมันมีหลายหรอกมีแค่นี้แหละ
โอ้วังหนึ่งก็เสียดายเนาะอันมือโค้งสุดท้ายแม่ส่งหวยออกบ่ได้โทรหา
โอ้ยคำว่าสิโทรมาเนาะมื้อวันนี้ออกสิโทรมาหาเด้อรอถ่าย
โอ้ยลืมแล้ว
เออลืมสงสัยลืมบ่ว่าคิดอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ หันแล้วมันลืมแม่
โอ้ยเพิ่นให้สี่เก้าสองตัวเดียว
เพิ่นให้สี่เก้าสอง
เป็นตัวเลย ฮะ
เพิ่นให้สี่เก้าสองอันงวดนึงเป็นโตคือกันแม่นบ่คะ
เป็นตัวเป็นตัวจังซี่แหละ
โอ้ยเสียดายก็ยังว่า
รับตาแค่หาที่เห็นเลยเนี่ยย่ำเพิ่นให้น่ะ
ค่ะ
ส่วนมากมีแต่แนวนี้เพิ่นมาน่ะ
จ้า
ครับไพ่กระซิบมีแต่เสียงบางที่กะ
โอ้
อืม
แต่ว่าอันนี้มามามาเป็นโตสำหรับมื้อนี้
มาเป็นตัวสำหรับมื้อนี้สิมันยังสิมาอีกกี่ดอก
จ้าเอาสิจำแล้วบัดนี้นานเพราะว่าอันโค้งสุดท้ายมื้อแรกออกนี่สิได้โทรไปหาอีกบัดนี้จำแล้วเด้อบัดนี้เด้อจำแล้ว
ซัก จำแล้วบ่
แม่นแม่นสิได้โทรไปหานี่ล่ะเช้าหวยออกอีกเทื่อนึง
ครับ
จ้าโอ้ยเพราะว่าวันนึงก็เสียดายเนาะ
เสียดายอยู่
จ้า
ซื้อซื้อบนหลายความออกล่าง
จ้า
เลขเลขอันตัวอันนั้นก็ลืมเนาะลืมลืมมันเอาหนึ่งหนึ่งนั่นน่ะ
มื้อมื้อนั้น
หนึ่งเก้าหนึ่งน่ะนะไปเอาแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าลืมหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองตัว
แม่นมื้อนั้นมีหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง
ก็หนึ่งหกหนึ่งมันนั่นนะ
จ้า
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเนาะมันมันไหลมาให้เบิ่งเลยนั่นก็ได้
จ้า
ครับ
นั่นล่ะ
ครับมันก็มีแต่นี่มันมานะ
จ้า โอ้มาเป็นลักษณะแบบนี้วะเตี้ย
ลักษณะนี้
จ้า
มีน้อยมีหน่อยที่เราบอกเพิ่นบอกว่าเป็นตัวเป็นคนนะ
อืม
ส่วนมากมีแต่เลขนิมิตกับเลขพายกระซิบมีแต่เสียง
จ้า จ้า
ครับ
โอ้มื้อนี้ก็ปกตินี่เป็นช่วงวันที่กลางๆพุ่นเนาะจังค่อยสิได้เลข
กลางๆที่แปดที่ที่ที่แปดที่เก้าบ่เกินที่สิบดอก
แม่น จ้าแต่ว่ามื้อนี้ได้เร็ว
เออในเรื่องให้มาก่อนเพื่อให้มาก่อน
อ๋อเพิ่นให้มาก่อนไปหยิบลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนเด้เนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
จ้าเอาแปดสามว่าติ
สามแปดแปดสามสามแปดเพื่อไหนเพื่อนมานะ
โอ้สามสามแปดติเอาคือเขียนแปดสามสั่น
กลับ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 เอากันก็ได้กลับก็ได้
โอ้แต่แต่ว่าที่ที่เพิ่นให้มานี่สามแปด
สามแปดจะกลับกับกลับ้นะ
โอ จ้าโอ้ค่ะค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
สามแปดตัวเดียว
จ้า
ครับผมมีอย่างดอกอัดแล้วบ่ครับ
จ้า อัดแล้วอัดแล้วเด้อนี่
อัดคลิปแล้วบ่ ว้า
ค่ะอัดแล้ว
ว่าครับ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 
จ้า
เออให้เอฟที่ถูกเด้
จ้า
ผิดเทื่อเต็มเนาะโอ้ยให้ตรงๆเนาะวันนี้ให้ตรงๆบัดเนี่ย
ค่ะ จ้า
เออครับครับบ่มีอะไรมีแค่นี้แหละครับ
จ้าเอาเดี๋ยวใกล้ๆหรือว่าอ่าบ่าวนิคมนี่มีตัวเลขที่เพิ่นมาบอกแล้วก็โทรมาได้ตลอดเด้อค่ะเด้อ
ครับครับ ครับครับใกล้มือคนไปโทษพ่อไปหาดอก
จ้า
ครับครับครับ
เอ้ยยังขึ้นย้อนหลังนี่เสียดายเด้งวดมื้อนึงหั่น้เนาะ
โอ ยเสียดายอยู่
ค่ะ <laughs> อ่า
ลงอันละแต้มเขายังบอกอยู่ลงอันละแต้มขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะ แม่นอยู่
เออ
อันตั้งงวดแรกๆนั่นก็คือกันเนาะขึ้นแต้มลงแต้มเนาะค่ะเนาะ
งวด โอ้ยคือคือคือกันคือกัน
ทั้งบนทั้งล่างเลยอันนั้นน่ะ
ลักษณะนี้แหละมามาตลอดลักษณะนี้ตลอดเลย
จ้า
ก็จำทางได้อยู่
อืม จ้าขึ้นแต้มลงแต้มว่าติ
ครับบางทีมันกระตุง
โอ้ค่ะ
สองเก้าสองสี่เก้าสองขึ้นสุดท้ายเนาะให้มา
ค่ะ
เป็นตัวงามงามเด็กสี่นะเด็กสองเด็กเก้า
จ้า
งามอีดีเนี่ยเป็นตัวคงยงซ้ำตัวพิมพ์พุ่นแหละ
อืม อันอันนี้งามบ่สั่นสามแปดนี่งามบ่คะสามแปด
เออ งามงามงามสามแปดก็งาม
อืมจ้า
แต่ว่ามันยังบ่เบิดดอกที่มาอีกอยู่ความหลังของมันนะ
จ้า จ้าเอา
ครับมันให้มาก่อน
จ้าจังไดก็สิติดตามตลอดอะบัดนี้เนาะ
ครับครับครับ
จ้าจ้าเอาเอาขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยว ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ
ครับเอฟ ซี กับสู้ๆหวานๆเนอะ เอฟ ซีกัน
จ้า จ้าจ้า
ครับครับครับ
เอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากบ่าวนิคมฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะได้คู่เดียวนะคะเป็นตัวเลขนิมิตคือสามแปดเด้อพี่น้องเด้อสามแปดเม็ดเดียวเลยนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะผิดถูกบ่ว่ากันพี่น้องตัวเลขสามแปดนะคะสามแปดคู่เดียวเม็ดเดียวเน้นๆนะคะ เดี๋ยวแอดก็สิติดตามตัวเลขของบ่าวนิคมฝันแม่นให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เรื่อยๆนะคะหาเทียมี ตัวเลขที่เพิ่มเติมเข้ามาเนาะค่ะเนาะสิได้บ่ตกข่าวนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของบ่าวนิคมเนี่ยเราให้มาหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เป็นตัวตัดเลนหนึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเศร้าหวยออกที่ผ่านมาหนึ่งหันนะคะ แอดพันลืมนะคะบ่ได้ติดตามให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเศร้าหวยออก บ่าวนิคมเราได้ตัวเลขเก้าสองพี่น้องคะโอ้ยเสียดายมากๆเลยนะคะพอหวยออกปั๊บเราโทรมานะคะ บอกว่าโอ้ยแอดลืมลืมตามให้พ่อแม่พี่น้องแอดขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะสิบ่พลาดเลยนะคะเสาหวยออกแอดสิโทรหาบ่าวนิคมให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อตัวเลขสามแปดเม็ดเดียวก่อนนะคะสำหรับบ่าวนิคมนะคะ เป็นตัวเลข นิมิตค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเด้อสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะพ่อแม่พี่น้องคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากบ่าวนิคมฝันแม่นนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาหยอกกันหนีไปไป ไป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 